ก็สวัสดีเช่นเคยพี่น้องเจ้าของประเทศประเทศไทยคือของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับกลุ่มกวป นำโดยคุณหนุ่มโคราช เก้าสิบจุดสองห้า และพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีนี่แหละครับคือลูกพี่ใหญ่ของพวกเราทุกคนใช่ไหมพี่น้องชาวกวป พี่น้องที่รักและเคารพครับ เราได้เห็นนักวิชาการและอดีตนายกรัฐมนตรี แปดคนเก้าคนพี่น้องครับ คนเหล่านี้อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่รู้นิสัยทันทีใช่ไหมว่านายกพวกนี้รับใช้อามาตย์ศักดินาไอ้บ้า พี่น้องครับ พากันเล่นละครลิเกโรงใหญ่ ไอ้อภิสิทธิ์เป็นผู้กำกับ ให้คนเป็นกิ๊กกันเป็นคนเล่นเป็นเลขาไอ้สุเทพเทือกทั้งวัน พี่น้องทั้งหลายครับ กรรมการเลือกตั้งเขาให้สิทธิ์มาพิทักษ์ประชาธิปไตยเพื่อให้คนไทยได้มีความมั่นคงในการต่อสู้เรียกร้องรัฐบาลตรวจสอบได้ต้องมาจากประชาชนเพื่อประชาชนไม่มาจากพวกชาติมาปฏิวัติทั้งปี พี่น้องครับ ประชาชนคนไทยเป็นประเทศแรกของโลก ที่ถนอมประภาสปกครองมาโดยอำมาตย์ส่งเสริมสิบหกปีพี่น้องครับมีคนที่ไหนมาเรียกร้องมีพ่อแม่พี่น้องเรานี่ละ และกระบวนการนิสิตนักศึกษาพ่อค้าประชาชนที่ถูกอำมาตย์และศักดินากดขี่ข่มเหงโดยใช้ถนอมประภาสนาลงเป็นหน้ากากเป็นหน้าม้าเป็นชาติหมาของเมืองสิบหกปี พี่น้องทั้งหลายครับ กรรมการเลือกตั้งน่ะเขาให้ดำเนินการเลือกตั้งตามกฤษฎีกาภายในหกสิบวัน เราก็รู้กันอยู่กระจายว่าไอ้พวกนี้มันลูกน้องอามาตย์รับใช้ไอ้พวกหมาบ้า เขาบอกให้จัดการเลือกตั้งพี่น้อง จะมาต่อรองจะมาขยายเวลาขยายหาพ่อหาแม่มึงเหรอโครงการครบเร็วมีหมาตัวไหนกล้าเห่าบ้างถูกปรับ เก้าพัน ล้านงบประมาณ สองหมื่น ล้านบาทไอ้หมาตัวไหนกล้าเรียกร้องเหมือนพี่น้องชาวเสื้อแดงเราครับ อย่างนั้นเอาแบบเรียบๆนะครับเดี๋ยวจะตกใจครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ การดำเนินการเลือกตั้ง และสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เหมือนกัน เขาให้มาดำเนินการให้มีความยุติธรรม เวลาเข้ามาดำเนินงานนั้น จะต้องสาบานตนว่า จะซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน จะต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน อย่างนี้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ต้องแบ่งให้พี่น้องทั้งหลายมีที่ยืนเพราะประเทศไทยเป็นของพวกเราทุกคนทุกคนจริงไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นลดบนลุ่มลงไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้เลยว่า ตุลาการวินิจฉัยอะไรก็วินิจฉัยออกมาตรงๆไม่ต้องทำลับๆล่อๆใช่ไหมครับ กรณีที่มีการปฏิวัติยึดอำนาจ รัฐธรรมนูญทุกฉบับจะเขียนไว้ว่า ภายในหนึ่งปีจะต้อง ตราพระราชบัญญัติกฎหมายลูกออกมา แต่นี่มีการปฏิวัติตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พี่น้องลองคิดดูสิครับ องค์กรอิสระนั้น มีองค์กรไหนบ้างครับ ที่มีอำนาจในการบริหารงานทุกวันเพราะมันสิ้นสุดตั้งแต่หนึ่งปีหลังจากที่ท่านไม่ได้ออกกฎหมายลูกของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบเก้า นะครับพี่น้องมาตราสามร้อยวรรคท้ายครับ เพราะฉะนั้น พวกท่านยังมานั่งหน้าด้านอยู่ได้ยังไงครับเพราะว่าหน้าที่ของคุณหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้น เรื่องจริงเราต้องเล่าให้กับพี่น้องประชาชนเพราะเขาเป็นคนเสียภาษีเขาเปรียบเสมือนนายจ้างเราครับ พี่น้องส่วนใหญ่เป็นคนเสียภาษีและท่านเองเอาเงินภาษีของพวกเราไปใช้ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ อะไรจะเกิดมันก็เกิดแน่นอนแต่การที่จะข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชนตลอดไปโดยการใช้คำตอแหลมาตอแหลในสำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเรายอมไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้องนี่ไม่ยอมพูดเรื่องจริง เห็นไหมครับพี่น้อง นายสุเทพนั้นบอกครั้งสุดท้ายมาถึงสิบเจ็ดครั้งครับ วันนั้นก็ออกสุดท้ายวันนี้ก็ยกระดับวันนั้นก็บอกเอาให้แตกหักมันแตกหักตรงไหนครับประชาธิปัตย์เป็นคนยุยงส่งเสริมมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ขอให้พี่น้องทั้งหลายครับ ยืนหยัดต่อสู้เลยครับว่าเรามาถูกทาง นักวิชาการเอง เข้าค่ายซีกประชาธิปไตยเป็นจำนวนมากครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการที่จะหวนกลับไปสู่อำนาจเผด็จการนั้น พี่น้องทั้งหลายครับ รัฐบาลที่บริหารงานจะโกงกินกันยังไงนั้น เราไม่สามารถตรวจสอบได้เลย แตกต่างจากรัฐบาลที่มาจากพี่น้องประชาชน ที่หลั่งไหลกันไปลงคะแนนเลือกตั้ง และใช้เงินส่วนตัวเติมน้ำมันรถไปเลือกตั้งเพราะว่าบางคนมีอาชีพอยู่ในต่างจังหวัดต้องไปเลือกตั้ง คะแนนตั้งสิบล้านกว่าเสียงพี่น้อง และคณะกรรมการเลือกตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญ ไปบอกว่าโมฆะได้ยังไงพี่น้องครับ พี่น้องทั้งหลายตั้งใจไปเลือกนายกของตนเองและไปเลือกพรรคการเมืองของตนเองนั้น แถมบางที่ คะแนนก็ยังไม่นับ พี่น้องลองคิดดูสิครับว่าการรวมหัวและรวมกลุ่มดำเนินงานกันอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายครับ เขาทำผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วจะตัดสินใจอะไรก็ไม่ต้องไปอ้างใครแล้วครับ ฟันธงลงไปเลยว่าสำนักงานเลือกตั้งไม่เห็นด้วยถึงบอกจะให้มีการเลือกตั้งใหม่ สำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่เห็นด้วยที่บอกว่าไม่สามารถเลือกตั้งให้พร้อมเพรียงกันได้ ไอ้ข้อเท็จจริงนั่นพี่น้องทั้งหลายครับ เราไม่อยากใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ แต่มันถึงเวลาจำเป็นที่จะต้องพูดใช่ไหมครับ ก็เวลาเข้าไปสมัครรับเลือกตั้ง เขาไปแสดงตนเพื่อจะเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง คุณก็เอาไอ้พวกโจร ที่เป็นทาสรับใช้ศักดินา และอมาตย์บ้าๆพี่น้องครับ อมาตย์ที่ดีเราส่งเสริม แต่สุดท้ายพี่น้องทั้งหลายครับ บอกว่าการเลือกตั้ง ไม่สามารถดำเนินการได้ และไม่สามารถเลือกตั้งพร้อมกันได้นี่เลยครับ คือเหตุผลของคนที่รักษากฎหมายในประเทศไทยเราเราต้องตบมือขับไล่มันนาทีนี้ใช่ไหมครับ ต่อไปนี้พี่น้อง หากมันเป็นไปได้ และมีการเลือกตั้งไปได้ ขอให้พี่น้อง เลือกคนที่เรารักให้มันถล่มทลายให้มันอายหมาดูอีกสักครั้งดีไหมครับพี่น้องทั้งหลาย เราต้องรักประชาธิปไตยเพราะต้องขับไล่พวกโกงกินพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายครับ ลูกหลานของเรา หางานทำตำแหน่งก็เล็กๆแต่ถ้าระบอบประชาธิปไตยเรามั่นคงพี่น้องครับ เศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้น ทุกวันนี้ เขาต้องการให้พี่น้อง รากหญ้าส่วนใหญ่นั้น หากิน ด้วยความเดือดร้อน และเขาก็ปกครองง่าย แต่ถ้าหากมีคน ส่งเสริมให้พี่น้องทั้งหลาย ได้มีโอกาสทำมาหากิน ทำกินแบบมีกินมีอยู่แบบพอเพียง ไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบพี่น้องทั้งหลายครับ เพราะพวกเขาเอง เป็นเจ้าพ่อเงินนอกระบบ เพราะพวกเขาเองเท่านั้น ที่จ้องจะยึดที่ไร่ที่นาของพี่น้อง คนที่มีน้อยๆไอ้คนที่มีเยอะๆเขาไม่ยึดหรอกครับเพราะเขาโกงกันมาทั้งนั้นในระบอบการปกครองที่เขาไม่ต้องการคือถ้าหากประชาชนสามารถ ร้องเรียนได้นั้นเขาไม่ชอบใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งมั่นและยืนยันว่า เราจะต้องเลือกพรรคการเมือง ที่ช่วยเหลือพวกเรามา เราจะต้องเลือก อดีต คนที่รักกันมาและเราจะไม่ทิ้งกันคือต้องส่งเสริม ถึงแม้จะเป็นใครจากไหนเราไม่ว่าแต่จะต้องมาในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง ต้องเลือกตั้งอย่างเดียวใช่ไหมครับ ถ้าลากตั้งเหมาเข่งเราไม่เอาอย่างแน่นอนจริงไหมครับพี่น้องโหขับไล่ไอ้พวกบ้าเผด็จการหน่อย สู้ต่อไปใช่ไหมพี่น้อง เราไม่หูหนวกตาบอดไม่หลับหูหลับตารับใช้อามาตย์จังไรต่อไปตั้งแต่นาทีนี้แล้วใช่ไหม พี่น้องครับ เราต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล ก้าวเข้าไปให้ใจเรามั่น เราจะสู้เราจะกัดฟันต่อสู้มันให้ได้ประชาธิปไตยเพื่อคนไทยทั่วโลกและทั่วประเทศจากโชคชัย หลานย่าโมขอบคุณครับ